อืม เบาๆอ่ะ
เอา power bank เท่าไหร่นะ
850
อย่างดีเลยนะ มีซองหนังให้เรียบร้อย โอ้โห
มกงมกเรียบร้อยหมดเลยนะ
ไม่ใช่ลาซาด้านะเนี่ย
สายชาร์จก็มีสายชาร์จทำรูชาร์จก็เป็นรูชาร์จธรรมดากับรูชาร์จเร็วนะ
โอ้โห
อันนี้ที่ผมใช้อยู่นี่รูเร็วอันนี้
พี่ชอบรูเร็วๆเหรอ
ธรรมดา
เป็นไง power bank ก็ยังมี
ใครจะไปชาร์จอะพี่รูธรรมดา
นี่คนละชั้นเลยดูที่
ก็ชาร์จแต่รูเร็วมาแล้ว
power bank อ่ะ
ไม่ทำรูเร็วมาอันเดียวก็จบ
เนี่ยดูคนละชั้นเลย อันนี้ไม่มีอะไร <laughs> อันนี้มีขนาด power bank ยังมีชั้นมีอันนี้มันเลยนะ ได้งานอะไรได้อะไรนั่นน่ะ
คอม
ฮะ
พิซซ่าคอมพานี
พิซซ่าคอมพานีโอ้โห
ครบแล้วครบพันแล้ว
บาท
6,000แล้วเหรอ
ครบพันแล้ว
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ บ่ายโมงแล้วนะ
ไปสอง
บ่ายสอง
บ่ายสองได้พันหนึ่งแล้ว
บ่ายสองได้พันแล้วอ่ะ ถ้าวิ่งถึงทุ่มหนึ่งเป็นทางไหนเนี่ย1,700 1,800 2,000นะ
สายโหดด้วยวิ่ง
ดูดิ
ได้1,000แล้วอ่ะ
เฮ้ยท่อไหม้แล้วเนี่ย <laughs> วิ่งจัด
วิ่งโหดจริง
โอ้โหดมากเลย
ไม่ต้องดับเธอทีหลังเครื่องอะ จะสตาร์ท
ดับเครื่องไม่ได้เลยจะไปอย่างเดียวเลยรถนี่
ตูดจะมาทันถึงที่นั่งเลย
กี่
งานมาแล้วอ่ะ
ไลน์แมนไลน์แมน
ออกมากี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือน
ออกมา2 เดือนวิ่งไป10,000 กว่าโลครับผม
ไอ้คันเก่าอ่ะเต๋อขายเหรอ
ใช่
นี่ อยู่ตรงนี้10,000
ร้านไหนซ่อม
ออกมา2 เดือน
เองแล้ว เองแล้ว
13,000ครับ
จบช่างยนต์
เอาเวลาว่างทำให้
2 เดือน 13,000ไปได้กี่รอบประเทศไทยเนี่ยฮะ รถ2 เดือนนะครับ
อันนี้2 เดือนจริงเหรอ
เนี่ย
2 เดือน
ไม่ไป13,000นะครับก็เอาอะไรมาใส่ไม่รู้
2 เดือนอ่ะ เนี่ย2 เดือน
โคตรโหด
15 เนี่ย
โคตรโหดกระโดด2 ขา รถ2 เดือน 13,000
15ที่จะถึงนี่คือ 2
ใช่
ได้
เดือนใช่ไหม
ใช่ใช่
กี่รอบประเทศไทยเนี่ย
ก็ออก15ใช่15 ธันวาใช่ไหม2 เดือนไหมเดือนหนึ่งเออต้องดี2 เดือนเนี่ย5 ธันวา2 เดือน 13,000คุณซ่อนไหม
คันนั้น3 วัน600 โลครับ
ทันแล้ว
ระหว่าง110 110กับ125 3 วัน600 โลคันนี้
ผมได้150วันนี้
<laughs> รถไรเดอร์เป็นไงครับ มันเป็นชีวิตไรเดอร์ อันนี้ก็เพิ่งบ่ายสอง
ไอ้นี่เป็นอะไร
น้ำพันแล้วครับ
ถ่ายรูปเดียวอันนี้นอนก็ถ่ายนอนนี่ถ่ายได้
<laughs>